ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านในการประเมินการรายงานผลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานสอน ครั้งที่สอง ในระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางสาว Suphalad Teppho ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนกเต็น สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ตัวบ่งชี้ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหาและให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการริเริ่มความคิดคิดค้นพัฒนาปรับปรุงปรับเปลี่ยนนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีการเลือกสื่อการใช้เทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทักษะการคิดและได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนอยู่ตลอดเวลา การวัดและประเมินผลการเรียนรู้มีการพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ครอบคลุม ทั้งด้าน พุทธิพิสัย ทักษะพิสัย และเจตคติ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศ ในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นให้ผู้เรียนใฝ่เรียนรู้ใฝ่ศึกษาอยู่ตลอดเวลา อบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนรายวิชา ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการศึกษาสำรวจติดตามพฤติกรรมผู้เรียนรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง การปฏิบัติงาน วิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและสถานประกอบการ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการสื่อสาร การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา รับผิดชอบทุนปัจจัยพื้นฐานยากจนสำหรับนักเรียนยากจนและเงินอุดหนุนของนักเรียน รับผิดชอบดูแลห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ดูแลความสะอาดความปลอดภัยในห้องเรียน รางวัลหรือสิ่งเชิดชูเกียรติและคุณงามความดีความชอบอื่นๆที่ได้รับ หนึ่ง เกียรติบัตรการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรโรงเรียนนำร่องนวัตกรรม สอง เกียรติบัตรการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการสร้างสื่อการสอนด้วยโปรแกรม แคนวา สำหรับครูผู้สอน สาม เกียรติบัตรผ่านการเรียนและทดสอบตามเกณฑ์ที่กำหนดของหลักสูตรต้านทุจริต หลักสูตรสร้างวิทยากรเพื่อผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมไม่ทนต่อการทุจริต องค์ประกอบที่สาม การประเมินตนเอง ในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่าง ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีวินัยการรักษาวินัย มีความประพฤติในการครองตนครองคนครองงานเป็นแบบอย่างที่ดี และยอมรับของข้าราชการครูและบุคลากรในวิชาชีพและสังคม
เป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินการปฏิบัติงานในวันนี้ ครู Suphalad Teppho ขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ